ที่อะไรเต็ไมไปหมดเลยเนี่ยล่าลีเหรอเดี๋ยวซื้อแร้เขามันไม่ไหวอะ่ะคนดูล่าลีก็ไม่ไหวนะถ้าอย่างเงี้ยอืมโอ้โห,โหเกินไปอืมนี่แจ็คส่งมาเหรอ เห็นว่าเต็มเฟสเลยอ่ะไอเวนไหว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 เยอะยังไหวอยู่ให้นะเราประเทศปิดแล้วครับไม่เป็นไรยังไหวอยู่หนัวหน้ากล้องกับกูไหม ถามดิถามดิแค่นั้นน่ะเด้อไอ้เข้าก็ว่าเปิดกล้องมันไม่ได้แจ๊ค เนคอมอ่ะอะไรนะมันต้องเท่ากับสอดสอดเปิดกล้องไม่ได้เพื่อนฮะอ๋ออะไรเปิดกล้องไม่ได้ทำไมอ่ะเนคอมมันเปิดกล้องไม่ได้มึงก็รับมึงมึงก็รับดิรับอะไรอ่ะไม้มึงก็รับสายกูดิในคอมมาก ก็รับแล้วนี่ไงเนี่ยคือเดคอมเนี่ยคือเดคอมเอาไปดิมึงเอาหน้ากูเอาไปอยู่ในในสตรีมเนี่ยเอาจัดอย่าเปิดกล้องไม่เอาหน้ากูจะติดอยูอยู่เออไม่เอาไม่เอาหน้ากูไม่ได้กูรู้อยู่เนี่ยนั่งขึ้นอะไรอ่ะมึงเอาหน้ากูอ่ะลากเป็นเป็นดิสเพย์อ่ะไปขึ้นหน้ากล้องอ่ะดิสเพย์ขึ้นหน้ากล้องคืออะไรวะไอ้ควาย มึงเอามึงเอาหน้าหน้าอา่าอ่าวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขื้อนแล้วขื้อนแล้วมึงเอาไปขึ้นหน้าตรอตีมออขึ้นแล้วไม่เห็นหรอไม่เห็นหรอคือในยังอ่ะไม่เห็นหรอทำไมในต่อตีมไม่เห็นหน้ามึงอ่ะก็ไม่เห็นหมอมันไม่ได้เมื่อกี้กดรับกล้องไปแล้วที่คุณโทรมาถูกต้องไหมครับคุณแจ็นะคนครปฐมถูกต้องไหมอ่าขึ้นไหมขึ้นไหมเอออันนี้ขึ้นดีขึ้นไหม ทำไมมึงดูลาลีลาลัดจังวะขอดูอีกคนหนึ่งหน่อยได้ไหมเออไม่เท่าไหร่ว่าไปดีไม่เท่าใครเขาให้มาพูดว่าอะไรนะลาลีก็ไม่เท่าไหร่คคือออะไรุณยู่ลาลีหรอไม่อยู่ลาลีครับผมอยู่พระรามสองครับแต่แฟนผมอยู่ลาบุรีเฉยพระรามสองก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมเธอจากกัรนี้เธอพูดเธอใช้เหรอใช่เร้ยเฮ้ย เอ้ยเสียนะถ้าอย่างเงี้ยเสียเลยนะเสียเลยโอ้โหไอ้เสวยด้วยทำไมเพื่อนอ๋อสตอรดีมรับสตอรดีมรับคุณแจ็คขยันเนาะขยันเขาต้องขยันเขาง่ายๆเช่งนี้เหรอใช่ดูแล้วไม่เท่าไหร่วะคนคนมีความรักอ่ะนี่มักดูเด็กลงดูแล้วไม่เท่าไหร่วะละเลีย โอ้โหเราขอเยาไนาแล้วกันนายไม่เอาเราเป็นแบบอย่างเหรอไม่ไหวตัวนายนาย,นายโหดเกินอ่ะนายโหดจริงอ่ะเรายอมเลยอ่ะการะวะเลยอ่ะเมื่อกี้นี้บางพีถึงถึงขังน้นในนี่เลยนะสั่นสะเทือนเลยนะง่ายๆเราเจอนายในโกนี่โอ้<ะ>โหเละเละเลยอ่ะ <laughs> นายเอาจริงเกินอ่ะนายกล่าวว่าไม่ให้ใครเกิดเลยอ่ะคุณแจ็คคุณแบบว่าไม่ให้ใครเกิดเลยอ่ะกระเยียบเขาจมมาไม่มมเลยอ่ะไม่ไหวเด้อย่างเงี้ยเพื่อนนะใครดีใครได้ตอนานไม่ได้ใครดี <มา S 1> ใครไม่ฆ่าเป็นแดดโอ้ยไอ้เอจริงครับเพื่อนแล้วกับตอนไหนเนี่ย อันนี้คือกลับไหนครับเนี่ยอันนี้คือกลับไหนกลับพัทยาหรือว่ากลับนครปฐมครับอันนี้กลับกับพเทียวค่ะขออจริงอันนี้เขาพูดแล้วนะอันนี้เขาพูดแล้วนะต้ต่ถูกต้ต่ถูกกฎหมายมึงเพี้ยนนะอา้าวรู้ตัวไหมมึงเพี้ยนไปแล้วนะเรืองกูดีใจกับมึงไงเพื่อนกูไอ้น,นี่ด้วย <c oughs> มึงก็รู้อยู่ว่าชีวิตความรักเป็นไงก็มีไม่็ดีมันดีด้วยแหละตอนนี้กูตามหาเพจแม่งส่วนมากแม่งบอกว่าหมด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 อย่างเดียวเลยกูเรื่องเดียวกูเปล่าอ่ะอ๋อกูจะวนเป็นเรื่องนั้นไงกูจะไปกูจะวนมุกเล่นวนเป็นเรื่องนั้นไงมึงไม่มึงตัดกูเกินอ่ะออกูเบรกแรงไปอ๋อเกิดยากหน่อยอ่ะตรงนี้เออดี ต,ตอนรี่รักกูมันเดือดเไงพวกนี้เด็กรินเ <c oughs> มื่อวานยู่ลาดเฉียวกับโดนแทงไเที่วันนี้ก็มาพัจยาแต่โดนนะกลับมาโดนเลยไม่ได้<ภ>นะครับถ้าอย่างเงี้ยคุณต้องไปจกปูนนะโหลคุณมานั่งตูดถี <c oughs> ไม่ได้นะก็แจ็คก็คโดนนะอืมได้เพื่อนอืมเมื่อกี้นี่เ<จ>มกี้มีมีมี<จ>คนสั่งอ่ะพูดก่อนเพื่อน แจ็ Safe> คเมืองทะเลรายกลับไปอ่ะวอร์มากงเมืองเลยเจอเหรอเจอกูนวดทะเลตายของจริงว่ะว่าไงมีคนอะไรมีคนอะไรอะไรอ่ะไม่กูก็ทำแบบโลเทนี่แหละมีคนสั่งนี <S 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 ่มายามากูก็ให้แฟนลงไ้ไอดีให้เอาของลงไปให้กูไม่โดนแทงไงเพื่อนกูทำงานเข้าใจอ่ะ genius อยากเล่นอยากเล่นไม่ใช่เล่นจริงงุกกูเชื่อหมดเลรอเพื่อนรู้กันรู้อยู่สบู่น้ำแก้วมึงก็ทำให้คนอื่นเขาคิดอะนะแดนซี่เสียไม่ได้อยู่แล้วเพื่อนเออเพื่อนเดินทางปลอดภัยทำงานเถอะครับครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับพร้อมขึ้นวันหนึ่งเอ็มพร้อมเขาขึ้นมาโชว์เฮฟวี่เวทโอเคโอเคครับผมเจอกันเจอกันครับไปครับ ไอ้ฮ่าของจริงอ่ะอาจารย์ของจริงจริงนะคอนโดไม่ไหวอะ่ะมันตึงเกินเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อีกอะอ่ะกินไม่หยุดใช่คนดูอว่ากินไนมะ่หยุดใช่ฮะมันของจริงนะเออถือว่าผมยอมแล้วครับผมสลับบรรลังแล้วกันนะครับให้ไปเจอไก่ไอจอต่อแล้วกันเด้อ,อไอ้จอไม่ได้ Uh, I' yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right We were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right staying awake.